Hello สวัสดีทุกชีวิตครับ คุณผู้ชมครับวันนี้มิสเตอร์มอร์แกนมาอยู่ที่นี่กับมิสเตอร์แหลม วันนี้
คาวบอยห้าแปด
เหนื่อยนะฮะ
นิดหน่อยครับ
นะเรามาทำอะไรที่นี่ครับ นี่คือครัวอิ่มอุ่นพี่เพื่อน้องแม่โจ้ ผมพูดตามตรงนะ ผมยังไม่เคยรู้เรื่องเลย เรื่องนี้
ครับ
เล่าให้ฟังหน่อย
ผม เอ่อผมก็รู้จากเพื่อนอีกทีแล้วก็ เอ่อในระยะห้าปีหลังที่ผมขึ้นมาเนี่ยผมก็เอาเอาข้าวสารมาทุกปี
ครับ
อ่าแล้วก็แต่ปีนี้สัมภาระบนรถมันเยอะหน่อย
ครับ
ก็เลยเอามาซื้อข้าวสารที่นี่นะครับคือ คือ
ที่มาที่ไปของไอ้ครัวอิ่มอุ่นนี่มันคืออะไรฮะ
ครับใช่ ก็คือเป็นครัวของน้องที่ คือ
ในมหาลัยแม่โจ้
เรียนดียากจนน้องน้องรุ่นน้องในแม่โจ้นี่แหละ
ครับ
เรียนดียากจนแล้วเขาไม่มีข้าวกินอะไรนะหรือขาดแคลนหรืออาจจะมีน้อย
ครับ
แล้วก็พี่ก็มาเผื่อแผ่เออเอาข้าวสารมาให้ใครมีไข่มีหมูมีเนื้ออาจจะมีตู้แช่ตู้เย็นอยู่ข้างในเราก็ไม่เห็นนะแต่ว่า
อืม
เพราะส่วนมากผมเอาแต่ข้าวสารมานะครับ
ทีนี้ในนี้เนี่ยครับคืออยู่ในมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับ อยู่ใกล้ๆกับโรงอาหารนี่แหละ
หลังโรงอาหารหลังโรงอาหาร
ครับ ทีนี้ เราบริจาคเนี่ยเนื่องจากว่าวง The Cowboy แม่โจ้ห้าแปดของเรานะครับวง
ได้ไปออกคอนเสิร์ตมา
โฟวิเนี่ยได้ไปออกคอนเสิร์ตมา และเรามีค่าตัวมาส่วนหนึ่งนะครับ เราก็ได้ จัดซื้อนี่แหละครับข้าวสารสองกระสอบ มีปลากระป๋อง มีน้ำมัน มีมาม่านะครับ นี่คือ วงคาวบอยห้าแปดเนี่ยก็มีโฟวินะฮะมีโฟวินะครับ
โฟวิโฟวิ
ซึ่งก็มีท่านปิยวิทย์นะท่านประวิทย์นะฮะท่านชาญวิทย์นะ <laughs> ทีนี้เรามาวันนี้เนี่ยมาบริจาคให้น้องๆครับ เกียรติเงินรายได้ส่วนหนึ่งนะครับ จากการเล่นดนตรีมามอบให้กับน้องๆ ทีนี้ในนี้นะฮะถ้าหากคุณผู้ชมหรือลูกแม่โจ้ นะครับ
อยากจะ
อยากจะมาบริจาคหรือมีความต้องการที่จะบริจาคด้วยก็เรียนเชิญยินดีนะครับ เข้ามาในมหาวิทยาลัยแม่โจ้หลังโรงอาหารของมหาวิทยาลัยแม่โจ้ก็จะมีครัวอิ่มอุ่นพี่เพื่อน้องแม่โจ้ครับ น้องๆที่ไม่มี
ในในนี้ในนี้มีพี่ห้าสองบริจาคมาด้วย
อ๋อใช่ครับ มีพี่ห้าสองพี่น้อยนานะครับ
พี่น้อยนาพี่น้อยนา
บริจาคมาด้วยแล้วก็มี
แล้วก็คุณวรพจน์คุณแว่นรุ่นห้าสิบแปดโคนมครับก็ก็บริจาคร่วมมาด้วย
ครับ
จอยกันครับสาม มูลค่า สามพัน กว่าบาท
อ่านี่นะฮะ ซึ่งก็ มาร่วมกันบริจาคให้น้องๆ คราวนี้ นี่คือเด็กแม่โจ้ที่จะได้ทานอาหาร อาจจะเป็นอาหารไหนก็ได้ฮะตอนเช้าตอนเที่ยงตอนเย็นแล้วแต่นะครับที่เขา
อย่างน้อยก็มีข้าว
ไม่มี ทุนหรือไม่มีงบในการไปซื้ออาหารทาน ก็มาทานที่นี่ทานฟรี
วันนี้วันที่ หกมิถุนา
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
พรุ่งนี้จะเป็นวันสถาปนาคล้ายวันคล้ายสถาปนาของมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับ วันนี้ The Cowboy ห้าแปดของเรา
โฟวิ
โฟวิลาไปก่อนนะฮะขอบคุณทุกชีวิตครับ บ๊ายบาย